นี้คือจะโยงไปสู่เรื่องของการหลอกลวงออนไลน์อีกแล้วครับ นึกว่าจะหมดแล้วนะ เรื่องของใบขับขี่ออนไลน์เนี่ย
มาเรื่อยๆนะคะ เรื่องของออนไลน์มันเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพเขาคิดว่าเขาทำได้ง่ายอ่า
อ่า ใช่ครับก็ยังคงมีการแชร์ข่าวสารกันอยู่ในเรื่องนี้นะครับ สื่อสังคมออนไลน์ถึงประเด็นเรื่องของกรมการขนส่งทางบกที่รับทำใบขับขี่แบบเร่งด่วนทุกชนิดผ่านไลน์ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ตอนนี้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ ซึ่งกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นบอกเลยว่าอย่างนี้เลย ปลอมครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับ
อืม
โดยทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยหรือว่า Anti Fake News Center Thailand ก็ชี้แจงกรณีที่มีข้อมูลระบุว่ากรมขนส่งนั้นเปิดอบรมใบขับขี่ออนไลน์ที่บ้านนั้นนะครับ ทางกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมได้ตรวจสอบข้อมูล และก็ออกมาชี้แจงชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นการแอบอ้างไปใช้ชื่อของกรมการขนส่งทางบกโดยมิจฉาชีพครับ ซึ่งการขอรับใบอนุญาตขับรถทุกชนิดนั้นเขามีมาตรฐานเดียวกันที่ใช้กันทั่วประเทศ ก็คือผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถต้องดำเนินการด้วยตนเอง ย้ำว่าทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่งนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบเอกสาร การทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย การอบรมเนี่ยการอบรมนี่อาจจะเป็นช่องโหว่ในช่วงที่น้องโยบอกนะโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอนุญาตให้อบรมออนไลน์ได้ เนื่องจากว่าป้องกันไม่ให้มีคนมาแออัดกันหนาแน่น เขาก็ให้อบรมออนไลน์ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมดช่วงนั้นมาก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้องไปนั่งอบรมเองที่ขนส่ง มีการทดสอบข้อเขียน การทดสอบขับรถ และการถ่ายรูปเพื่อที่จะออกใบอนุญาตขับรถให้ท่านได้ครับ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาเตือนเลยนะคะว่าอย่าให้บัตรประชาชนหรือว่าเอกสารสำคัญที่มีข้อมูลส่วนบุคคลกับผู้อื่นเด็ดขาด ย้ำเลยนะคะว่านี้มันเป็นเรื่องสำคัญข้อมูลเราเนี่ยถ้าเราจะไปยื่นที่ไหนเนี่ยเราต้องไปด้วยตนเอง ยื่นด้วยตนเองอันนี้ปลอดภัยที่สุดค่ะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะนำข้อมูลเนี่ยนำไปก่อคดีต่างๆ
อืม ครับ
หรือว่าไปใช้แอบอ้างทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย บางท่านเนี่ยอาจจะละเลยไปว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
มีแค่สำเนาเนี่ยจะทำอะไรได้เขาปลอมลายเซ็นเราได้นะอ่า
โอ้ ใช่ อันตรายมาก
อันนี้มันก็อันตรายมากนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าให้ข้อมูลของเรากับใครกับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยไปแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมาเสียใจในภายหลังได้ ก็ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อนะครับ หากมีใครมาแอบอ้างมาเนี่ย ฉันจะขันอาสานะดำเนินการให้ใบอนุญาตขับรถให้เธอนะครับ ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเบื้องต้นเลยว่าเนี่ยครับเป็นข่าวปลอมเป็นมิจฉาชีพนะครับ ก็ขอให้ตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสาร ถ้าหากเผยแพร่โดยบัญชีที่เราไม่คุ้นเคย หรือว่าเป็นในนามของบุคคลธรรมดา ก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสไปที่กรมการขนส่งทางบกได้โดยตรงนะครับ หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วนนะครับ หนึ่งห้าแปดสี่ อันนี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจอที่ไหนก็แจ้งได้เลยนะครับคุณผู้ชม